จะพูดขอเงินกับฝรั่งตอนไหนดีนะคะ หลายกูรูนะคะก็แนะนำว่าก่อนที่เขาจะมาเดทกับเรา ตกลงเรื่องเงินทองให้มันรู้เรื่องนะคะว่าเราจะไปหาเขานี่ เราจะต้องลางานนะ เราจะไม่มีรายได้ตรงนั้นนะนะนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เราต้องลาออกจากงาน เพราะว่าเขาไม่ให้เราลางานเยอะนะคะ ตกลงกับเขาให้เรียบร้อย แล้วก็หลังจากที่เขากลับไปเขาก็ต้อง support เราในช่วงที่เรารอหางานนะคะ บางกูรูก็บอกแบบนี้ บางกูรูก็บอกว่าอ่าอย่าเพิ่งขอให้เขามาถึงก่อน แล้วก็หลังจากที่ใกล้จะจบเดทจบทริปเนี่ย ก็ขอเงินเขาแล้วก็บอกว่าเราต้องลางานนะ ลางานมา แล้วเขาไล่เราออกจากงาน แล้วก็ขอเงินให้เขา support ในระหว่างที่เรารองานอยู่นะคะ หลายคนก็บอกว่า อย่าเพิ่งขอ รอให้คบหากันให้เขาตกลงว่าเขาชอบเราจริง ๆ ให้เขามาหาเราในรอบที่สองก่อน ค่อยขอเงินเขานะคะ มันก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะขอตอนไหนช่วงไหนเมื่อไหร่นะคะ มันทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่ฝรั่งที่เราคบหาอยู่นะคะ ฝรั่งบางคนเขาจะ support เขาจะซื้อทุกอย่างให้เราแต่เขาไม่ให้เงินเรานะคะ เพราะว่าในประเทศของเขาเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ให้เงินกัน สังเกตไหมคะเวลาฝรั่งซื้อเสื้อผ้าให้เราซื้อกางเกงให้เราหรือแม้แต่ซื้อสร้อยให้เราเขาหรือว่าเลี้ยงข้าวเราเขาก็จะบอกว่านี่นะฉันซื้อให้คุณนะอ่าฉันซื้อนี่ให้คุณนะฉันออกนั่นออกนี่ให้คุณนะซึ่งบางครั้งสาวไทยก็ก็จะคิดงงๆเอ้าทำไมต้องมาทวงบุญคุณไม่ใช่ทวงบุญคุณนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ค่อยซื้ออะไรให้กันนะคะจำไว้นะคะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยซื้ออะไรให้กันมากแล้วทีนี้จะขอเงินฝรั่งได้เมื่อไหร่อันนี้ก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ของคุณนะว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนอย่างไรนะคะแต่ละเคสแต่ละกรณีแต่ฝรั่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณคบหารู้จักกับแฟนของคุณอย่างไรคุณจะต้องตัดสินใจเองว่าคุณจะขอได้เมื่อไหร่คุณจะรู้เองอะค่ะว่าคนของคุณเป็นคนยังไงขอได้ไหมหรือขอไม่ได้หรืออย่างไรนะคะไม่ต้องไปเกรงใจนะคะถ้าเราลำบากจริงๆก็ต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเขาไม่ใช่อขอพร่ำเพรื่อนะคะคือ หมูหายควายป่วยอะไรก็จะขอเขาอย่างชาตินะคะอย่าเพิ่งขอนะคะเดี๋ยวไก่ตื่นเอาละค่ะแค่นี้ล่ะ